สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว game pass อุลตร้าแมนสูทนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Ultra The Game นั่นเอง ถามว่าทำคลิปนี้ทำไม ไม่รู้เหมือนกันครับ ตัว game pass นี้จะเสีย เจ็ดสิบ Robux นะครับนะ ตัวอุลตร้าแมนสูทนะครับจะอยู่ในมังงะเรื่องอุลตร้าแมนนะครับ แล้วก็อนิเมะใน Netflix นะครับนะ เรื่องอุลตร้าแมนเหมือนกันนะครับ มีอยู่สามซีซั่นนะ ไปดูได้สนุกมาก วิธีการที่เราจะใช้ตัวชุดอุลตร้าแมนสูทนะครับ หรือว่าวิธีการเป็นอุลตร้าแมนสูทเนี่ย อย่างแรกให้ทุกคนนะครับทำการเดินมาทางด้านขวานะครับตามผมมาได้เลยนะ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะมีประตูแดงๆเล็กๆนะครับ ก็ให้เราทำการกด E เข้าไปด้านในได้เลยนะครับ ซึ่งทุกคนจะต้องซื้อตัว game pass หน้าเกมก่อนนะครับ เมื่อซื้อมาแล้วก็ให้เราทำการกด E เข้าไปด้านในได้เลย เมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะมีแสงสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปด้านในแล้วให้เราทำการกด E นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราทำการกด E แล้วเนี่ยเราก็จะกลายเป็นอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับนะ ซึ่งเป็นตัวอุลตร้าแมนที่อยู่ในมังงะนั่นแหละ หรือว่าในอนิเมะ Netflix นะครับ ต่อมาจะเป็น skill ของตัวอุลตร้าแมนสูทนะครับนะ ซึ่ง skill แรกนะครับก็คืออุลตร้าริงนะครับ จะเป็นการปล่อยตัววงแหวนสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ skill ต่อมานะครับก็คือ Spacium Blaster นั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการกดคลิกแล้วเนี่ยจะเป็นการยิงลำแสงแบบนี้นะครับ ต่อมาจะเป็น Spacium Blade นะครับนะ ซึ่งเมื่อเราทำการกดคลิกจะเป็นการต่อยและจะมีเสียงอยู่สามเสียงตามนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นตัว skill ของอุลตร้าแมนสูทร่างแรกนะครับนะ ต่อมาจะเป็นร่าง Re-Raise นะครับ ในร่าง Re-Raise นะครับจะมีอยู่สาม skill นะครับ skill แรกคือ Enchant Spacium Blade นะครับ มีสามเสียงเหมือนเดิม skill ที่สองนะครับก็คือตัว Enchant Ultra Slash นะครับ skill นี้นะครับจะเหมือน Ultra Ring ของร่างแรกนะครับนะ ก็คือมันจะเป็นการปล่อยตัววงแหวนนะครับ skill สุดท้ายคือ Enchant Spacium Blaster นะครับ skill ทั้งสามของร่างนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับร่างแรกเลยนะ แต่ว่าอาจจะแรงกว่านะครับ ก็คลิปรีวิว game pass อุลตร้าสูทก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับนี้ก็ไปแล้วครับ bye ถามว่าผมจะรีวิว game pass อื่นของเกมนี้ไหม แล้วก็รีวิวตัวอุลตร้าแมนต่างๆไหม แล้วก็รีวิว game pass ของ Snap Battle ไหมคำตอบคือ
ไม่